ครับเมื่อเราได้ทำการสร้างแบบฟอร์มหรือแบบประเมินออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำอยู่ 2 ช่องทางคือ 1 การ Copy Link หรือการสร้างลิงก์ที่มันมีความเขาเรียกว่าให้มันสั้นลง หรือเขาเรียกว่า Shorten URL นะครับ กับอีกวิธีที่ 2 คือการสร้าง QR Code ครับ ซึ่งผมจะพาท่านไปเรียนรู้วิธีการทำทั้ง 2 วิธีนะครับ ไปพร้อมกัน วิธีแรกให้ท่านเข้าไปสร้างโดยการคัดลอกลิงก์ที่มันยาวๆตรงนี้นะครับ ดูนะครับนิดนึง ผมทำการเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา แล้วผมก็พิมพ์ลงไปใน Google นะครับ google.co.th แล้วผมก็พิมพ์คำค้นว่า shorten URL เสร็จแล้วกดที่ปุ่มนะครับ หลังจากได้กดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งครับ ก็จะเกิดเว็บไซต์ตัวแรกขึ้นมานั่นคือ bitly.com ซึ่งจริงๆ แล้วมีหลายตัวนะครับในการทำ shorten URL หรือการแปลงจากลิงก์หรือ URL ที่มันยาวให้มันสั้นลง ผมก็คลิกเข้าไปที่ตัวแรกคือจุดนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครมีการใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับนะให้ท่านผมแนะนำให้ท่านมาคลิกที่ sign up ตรงนี้นะครับ เพื่อมันจะเก็บประวัติการเข้าใช้งานแล้วก็ลิงก์ที่เราเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในที่นี้ผมยังไม่เคยสร้างผมก็ทำการเลื่อนลงมาครับ จะมีคำว่า shorten your link ครับ ให้ท่านวางลิงก์ของท่านลงไปตรงนี้นะครับ ผมก็กลับไปที่แบบประเมินของผมที่ทำไว้เมื่อสักครู่นี้ จากที่มัน URL ที่มันยาวๆด้านบนตรงนี้นะครับ ผมจะทำการคลิกขวา แล้วเลือกที่คำว่าคัดลอก แล้วกลับมาที่ตัว Bitly ตรงนี้นะครับทำการวางลงไปจุดนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการคลิกที่ shorten ตรงนี้นะครับปุ๊บระบบก็จะทำการสร้าง shorten URL จากตรงนี้ของเราเนี่ยให้มันมีความสั้นลงจากเดิมที่มันยาวครับ มันก็จะสั้นลงให้ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่คำว่า copy ตรงนี้นะครับ 1 ครั้ง ผมก็นำ shorten URL หรือแปลงจากลิงก์ที่มันยาวให้มันสั้นลงนี้นำไปวางในตัวนะครับไลน์นะครับกลุ่มหรือไลน์กลุ่ม ในที่นี้ผมจะขออนุญาตวางลงไปตรงนี้นะครับก็ทำการวางกด enter 1 ครั้งเรียบร้อยครับ ลิงก์ที่เราแปลงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีความสั้นลงประมาณนี้นะครับ อีกวิธีที่ 2 ที่ผมจะแนะนำท่านนั่นคือการสร้าง QR code ออนไลน์นะครับ วิธีการสร้าง QR code ออนไลน์นี้จะทำอย่างไร ก็หมายความว่าให้ท่านเอาลิงก์จากตรงนี้ไปแปลงเป็น QR code เพื่อให้ผู้เข้ามาทำแบบประเมินสามารถสแกน QR code ได้นั่นเองนะครับ ผมทำการเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่ แล้วผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วพิมพ์ลงไปโดยใช้คำว่า QR code ออนไลน์นะครับซึ่งจะมีหลายตัวนะครับให้ท่านได้เลือกใช้งาน ในที่นี้ผมจะทำการ คลิกที่ตัวแรกครับนั่นคือ QR Code Generator ตรงนี้นะครับ ผมก็เปิดเข้าไปเลย 1 ครั้งนะครับ ก็จะเจอ QR Code ตัวนี้นะครับ Generator ตรงนี้ผมก็ทำการนำ URL จาก Google Form เมื่อสักครู่นี้ของผมนะครับ ที่ได้ทำไว้เมื่อสักครู่นี้ คลิกขวา Copy ครับ แล้วนำมาวางตรงนี้ครับ Enter Text to share here ครับ ผมก็วางลงไปเลย คลิกขวาวางลงไปเลยครับ มันจะเกิด QR code ขึ้นมาตรงนี้ครับ ท่านอาจจะทำการคลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้ หรือท่านอาจจะคัดลอกเป็นรูปภาพไปวางในเฟซในไลน์ก็ได้ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตคลิกขวาแล้วก็ทำการคัดลอกรูปภาพแล้วกันนะครับ แล้วผมก็นำไปวางลงไปในไลน์ของผมเมื่อสักครู่นี้ วางไปเลยครับ คลิกขวาปุ๊บ เราก็จะได้ QR code ตรงนี้ ส่งไปในไลน์กลุ่มหรือในไลน์กลุ่มที่เราต้องการให้ผู้เข้ามาทำแบบประเมินนั้น เข้ามาทำแบบประเมินของเรา ทีนี้มาดูครับว่า เวลาที่ผู้เข้ามาทำแบบประเมินนั้นเขาเข้ามาเขาจะทำอย่างไรดูนะครับ ผมขออนุญาตย่อหน้าต่างลงครับ แล้วผมจะเปิดตัว smart phone ขึ้นมานะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ smart phone ที่ ผมได้ส่งความเมื่อสักครู่นี้ท่านดูนะครับ นี่คือข้อมูลในไลน์ที่ในเครื่องผมนะครับ ส่วนฝั่งนี้คือไลน์ของ กลุ่มที่เราส่งเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ ผมดูนะครับ จุดแรกที่ผมจะทำคือผมจะลองคลิกลิงก์ที่ส่งเข้าไปนั่นคือลิงก์ตัวแรกครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือฝั่งเครื่องเรานะครับ อันนี้คือฝั่งของเครื่องผู้เข้าร่วมนะครับของเรานะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยในเครื่องของฝั่งผู้เข้าร่วม ก็จะเห็นแบบประเมินที่เราได้ทำการ ให้เขาทำเมื่อสักครู่นี้เป็นเหมือนกันกับหน้าจอเราทุกอย่างนะครับ อีกวิธีการที่ 2 นั่นคือทำการสแกน QR code นะครับ จะสแกนอย่างไรท่านก็กลับมาที่ไลน์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วท่านก็เลือกที่ขออภัยครับ ท่านต้องทำการ เข้าไปในไลน์แล้วท่านทำการเปิดขึ้นมา 1 ครั้ง ท่านทำการ เซฟ QR code ตรงนี้ลงไปในเครื่องของท่านก่อนนะครับ กดลงไปเลย ก็จะทำการบันทึกรูปภาพนี้ลงไปในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วผมก็กลับเข้ามานะครับ จะสแกน QR code นี้ได้อย่างไรนะครับ กรณีที่เราไม่มี URL ถ้าเรามี URL ตรงนี้เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ กรณีที่เพื่อนของเราหรือครูของเราส่งมาเป็น QR code เราจะสแกนได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกก็เหมือนที่ผมบอกครับ เปิดขึ้นมาทำการบันทึกลงไปในเครื่องของเราก่อนนะครับ เสร็จแล้วท่านก็เข้ามาที่ตัว LINE ของท่านนะครับ แล้วท่านสังเกตปุ่มนี้ครับ จุดนี้ให้ดีนะครับ กด1ครั้งปุ๊บ ก็จะทำการเปิดตัวสแกน QR code ขึ้นมา ท่านก็ทำการคลิกที่ไฟล์ที่ท่านทำการดาวน์โหลด หรือ QR code ที่ท่านทำการดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ปุ๊บนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ท่านก็คลิกที่ QR code ดังกล่าวเลยนะครับ สักครู่หนึ่งก็จะมีลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาครับ ท่านก็ทำการเปิดนี่ครับ ก็สามารถที่จะเปิดตัว Google Form หรือแบบประเมินของเราผ่านทาง QR Code ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับในการทำแบบประเมินออนไลน์นะครับที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้เปิดให้ท่านดูนะครับทั้งจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งจากตัว smart phone แล้วก็มีการส่งผ่านทางไลน์กลุ่มหรือไลน์กลุ่มที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ หวังว่าถ้าท่านทำตามที่ผมได้แนะนำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านในการนำไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเวลาที่ผู้ทำแบบประเมินทำเสร็จแล้วเนี่ยครูอาจารย์หรือผู้ที่ให้เขาทำแบบประเมินนี้จะนำแบบประเมินนั้นไปใช้ประโยชน์หรือจะคัดลอกอย่างเช่นถ้าเป็นจากตรงนี้นะครับเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับเป็นแบบ ประเมินรายงานออกมาเนี่ยเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับหรือไปทำเป็น report